ไปนะคะจะเป็นกลุ่มที่ห้าเรามาดูผลงานของกลุ่มที่ห้านะคะว่าทำเรื่อง กลุ่มที่ห้าทำเรื่อง group ห้า ห่านทองคำนะคะอ่าเรามาดูอ่าครูมองเห็นเลยการส่งงานส่งสองไฟล์กันอีกแล้วนะคะไฟล์ที่ขาดส่วนมากก็จะเป็นไฟล์ dot exe กับไฟล์ dot html นะคะที่นักเรียนจะ ไม่ส่งหรือไม่บันทึกไฟล์นี้มาให้ครูนะคะดังนั้นคะแนนความคิดริเริ่มเหมือนกันเลยกับ สองสาม กลุ่มที่ผ่านมานะคะะความคิดยืดหยุ่นครูพูดผิดความคิดยืดหยุ่นได้หกคะแนนเพราะว่าบันทึกไฟล์ได้เพียงสองไฟล์นะคะต่อไปก็จะเหลือความคิดริเริ่มความคิดคล่องแคล่วความคิดละเอียดละออนะคะะเรามาดู อของกลุ่มที่ห้านี้ดูจากการวาดรูปดูสวยกว่าทุกๆกลุ่มที่ผ่านมาเนาะเดี๋ยวต้องมาดูข้างในว่าเป็นยังไงมีหกซีนนะคะซีนที่สองอ่ะวาดรูปใช้ได้เลยนะคะการวาดรูป อ่ะแต่การแอนิเมชันหรือการเคลื่อนไหวต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะวาดรูปสวยนะคะ อ่ะ ก็มาดูความคิดริเริ่มในกลุ่มที่ห้านี้ครูจะ ให้แปดคะแนนนะคะอ่ะมีความน่าสนใจแปลกใหม่แต่ว่าใช้เทคนิคในการเคลื่อนไหวของข้อความไม่หลากหลายเท่าไหร่นะคะส่วนความคิดคล่องแคล่วนะคะครูให้สิบคะแนนนะคะความคิดยืดหยุ่นหกคะแนนความคิดละเอียดละออสิบคะแนนนะคะ ของกลุ่มที่ห้านะคะอ่ะเราลองมาดูผลงานนะคะ ครูจะ Control Enter ดูผลงาน ห่านออกไข่เป็นทองคำนะคะ งานการสร้างงานแอนิเมชัน
นิทานเรื่อง ห่านออกไข่เป็นทองคำ
มีการตากระพริบ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีตากับยายทำอาชีพเลี้ยงห่านอยู่ที่ชานเมือง ซึ่งห่างจากหมู่บ้านไปไม่ไกล แกอยู่กันสองคนตายายอย่างมีความสุขกับพวกห่านเหล่านั้น หลายวันต่อมา ที่เล้าห่านของพวกห่านได้เกิดเรื่องแปลกประหลาดขึ้นมา เจ้าห่านตัวหนึ่งมันนอนฟักไข่อยู่บนกองฟาง และเจ้าห่านตัวนั้นมันได้ฟักไข่ออกมาเป็นทองคำ มันนอนกกไข่ทองคำไว้อย่างดี
ตายายเอาอาหารมาให้เจ้าพวกห่านนั้นกิน ยายมองไปเห็นไข่ทองคำ ยายหยิบไข่ทองคำมาดูและร้องเรียกตา มาดู ยายดีใจเป็นอย่างมากที่ห่านได้ออกไข่มาเป็นทองคำ และต่อมาไม่นานนักตายายมีฐานะที่ดีขึ้น และมีข้าวของเงินทองมากมาย ตายายจึงเกิดความโลภมากขึ้นมา ตายายปรึกษาหารือกันเรื่องของเจ้าห่านที่มันออกไข่มาเป็นทองคำ
ตายายพยายามคิดหาวิธีที่จะให้เจ้าห่านตัวนั้นไข่ออกมามากๆ จะได้เอาไปขายได้เงินมาเยอะๆ นั่งคิดไม่นานนักตายายก็นึกขึ้นได้ ตายายก็หันหน้ามายิ้มให้กัน เพราะคิดหาวิธีได้แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ตายายก็จับเจ้าห่านตัวนั้นมาทำตามวิธีที่แกสองคนคิดกันไว้ โดยการผ่าท้องเอาทองคำออกมาให้หมด จะได้นำไข่ทองคำไปขายได้ทีละมากๆ ทันใดนั้นเอง ตายายก็จับเจ้าห่านผ่าท้อง และเปิดท้องเจ้าห่านดู แต่ปรากฏว่าภายในท้องของเจ้าห่านกลับไม่มีทองคำอยู่เลย ตายายรู้สึกเสียใจและผิดหวังเป็นอย่างมาก ไข่ทองคำก็ไม่ได้แถมเจ้าห่านก็ยังมาตายอีก เราไม่ได้ไข่ทองคำอีกต่อไป ไม่นานนักตายายก็ไม่มีอะไรเหลือ เงินทองที่เคยมีก็ค่อยๆหมด และในที่สุดตายายก็นึกเสียใจกับการที่เอาเจ้าห่านไปผ่าท้อง นิทานอีสปเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากมักลาภหาย
อ่ะจบนะคะผลงานของ
นิทานเรื่อง ห่านออกไข่เป็นทองคำ
กลุ่มที่ห้าข่านออกไข่เป็นทองคำกลุ่มนี้พอจากที่ครูให้คะแนนแล้วก็จะได้คะแนนหมดสามสิบสี่คะแนนนะคะ